เอาละครับ สวัสดีครับผม วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ มาบ้านพี่ชาย พอดีผมไปซื้อเนี่ยครับไปเดินตลาดนัดแล้วก็ไปเจอ ปลานะครับเป็นปลาน้ำจืด เห็นเขาว่ามาจากนครนายกเชียว ซื้อก็ซื้อปลาสร้อยมานะครับ มาทำปลาร้านะครับ ในสูตรกำแพงเพชรบ้านเรานะครับ แล้วก็อันนี้มีปลา คือคนขายเขาเรียกปลาแป้นนะเฮีย ใช่ป่ะ
ใช่ปลาแป้นก็ปลาแป้น
แล้วอันนี้ปลาปลาแป้นในส่วนเราจะทำปลาร้าป่ะ ไม่ทำ
ไม่ทำ
ทำเป็นปลาแดดเดียวเนาะ
แดดเดียว
เอาแล้ววันนี้อยู่ที่บ้านพี่ชายครับ หลังจากที่ไปเจอสินค้าดีๆมา เราก็จะ มาทำเมนูที่เราชอบกัน เอาละฮะทีนี้ผมก็ต้องขอดเกล็ด แล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาขี้ออก ที่สำคัญนะเรามี ไหทองคำของเรา <laughs> ชื่ออะไรนะลำไยเหรอ
ไม่ใช่ลำไยไหทองคำนะ
ลำไยไหทองคำ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวขอเวลาทำปลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะฮะผม ครับ พอหลังจากที่เราทำปลาเสร็จนะครับ วันนี้ปลาที่เราใช้ประมาณเท่าไหร่นะเฮีย ประมาณผมว่าประมาณโลกับ โลสามขีดอะนะครับ พอหลังจากที่เราทำปลาเรียบร้อย แล้วก็ล้างน้ำ ขอดเกล็ดล้างน้ำเอาเอาขี้เอาไส้ออกตัดหัวด้วย เราล้างหลายรอบเลยนะครับแต่ทีเนี้ยมาถึงขั้นตอนการคลุกแล้วนะครับ อ่า เริ่มต้นก็คือเกลือ คลุกเกลือ เกลือที่ใช้เนี่ยครับเป็นเกลือสมุทรนะฮะประมาณสักสองขีดพอ นะฮะเพราะปลาเราไม่เยอะครับ ปลาเราประมาณแค่
น่าเห็นจังเลยอ่ะ
เนี่ยครับใช้วิธีการนวด คลุกเคล้าระหว่างปลาที่เราทำสะอาดแล้วกับ กับเกลือนะครับ เกลือสมุทรนะครับคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ปลานี่ล้างให้สะอาดเลยนะฮะ อ่าแล้วเราต้องคลุกเคล้าตัวนี้ประมาณสัก สิบนาที แต่ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพอคลุกเกลือ ไปเรื่อยๆครับ นวดเกลือนวดปลาไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่สไตล์ในการทำปลาร้าของผม ก็คือจะเติมด้วยน้ำปลานะครับ นิดนึง ไปกัน ประมาณสองช้อนโต๊ะ นี่คือการ step แรกในการหมักปลานะครับ อ่า แล้วก็นวดต่ออีกสักครู่หนึ่งประมาณสักห้านาทีนะครับ อ่าฮะพอเรานวดเกลือกับปลาปลาที่เราทำความสะอาดแล้วก็มีน้ำปลาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง ถึงเวลาที่ต้องบรรจุลงไหละ อ่ะ ไหทองคำของเรา <laughs> อืม อ่าจะได้ถนัดถนัดนะ เฮียแล้วเวลาสมมติว่า บ้านเราเนี่ยเวลาทำปลาร้าเนี่ย เราจะหมักเกลือไว้ประมาณกี่วันนะฮะ
ประมาณสิบห้าวันครับ
สิบห้าวัน
ครับ
สิบห้าวันเราเราก็ค่อยเอาออกมาแล้วก็มาเคล้าข้าวคั่ว
เราก็ ใช่ครับ
แล้วหมักต่ออีกกี่เดือน
หมักต่ออีกก็ ขั้นต่ำก็ประมาณสี่เดือนขึ้นครับ
ว้าวตอนเนี้ยคลิปเนี้ย <laughs> หลังจากการหมักปลาแล้วนะครับ <laughs> สี่ถึงหกเดือนนะฮะกว่าจะได้ได้รับประทาน ไหทองคำของเราอ่ะ กับปลาหนึ่งกิโลประมาณกิโลสามสองขีดหรือกิโลสามขีดพอดีไหมครับ
ประมาณนั้นครับ น่าจะพอดีครับ
ย่า โอ้ งานเป๊ะเลย ไหทองคำ <laughs> ลำไยไหทองคำก็
อืมเป๊ะเลย
เทนี่แหละฮะเทเทน้ำปลาที่เหลือนะ เอาละ นี่คือการหมักเกลือกับหมักน้ำปลานะครับประมาณสิบห้าวันนะครับในในสิ่งที่พวกเราทำกัน เรียบร้อยแล้วก็ ปิดปากถุง นี่เลย เอาละฮะ นี่แหละครับอีกสิบห้าวันเราจะ มาดูกันแล้วก็เอามา เคล้ากับข้าวคั่วที่เราต้องคั่วสดๆใหม่ๆ นะครับขอเวลา เอาละครับหลังจากที่ผม ผมกับพี่ชายนะครับหมัก ปลากับเกลือไว้แล้วนะครับที่จะทำปลาร้า ทีนี้เราก็จะต้องเอาคือพอครบสิบวันนะครับ เราจะต้องเอา ปลาพวกนี้มา คลุกเคล้ากับข้าวคั่ว เอาละเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับเป็นปลาร้าที่เรา หมักเกลือไว้นะครับ พอได้เวลาสักสิบวันสิบสองวันนะครับผมก็มา เอ่อคลุกกับข้าวเอามาใส่ข้าวคั่วนะครับแล้วทีนี้ จะต้องหมักอีกทีนานเลย สี่เดือนนะ ข้าวคั่วที่ใส่นี่ก็คือใช้ ใช้วิธีการกะเอานะครับ <coughs> คือคลุกเคล้านะครับ ได้ดูว่าข้าวคั่วเนี่ย มันมีความ เหมาะสมแล้วครับ ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปนะครับจะได้มีเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ อืมข้าวคั่วหอมใหม่ๆ คั่วใหม่ๆเนี่ยหอมจังเลย ผมใช้หนึ่งถ้วยนี้นะครับ อื้อหือกลิ่น ข้าวที่เอ่อข้าวที่ทำข้าวคั่วนี่เป็น ข้าวสารเป็นข้าวเจ้าข้าวเสาให้หรือว่า เอ่อ ข้าวเหนียวก็ได้นะ แต่ว่าคั่วให้สุกหอมเลยนะครับ แล้วค่อยมาปั่น โอเคขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับจะจะบรรจุแล้วครับ พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็บรรจุใส่ ใส่ไหเหมือนเดิมนะครับ แล้วทีเนี้ยคือการหมักบ่มละ เราจะต้องหมักบ่มเขานะครับให้ปลาเนี่ยปลาร้าของเราเนี่ย ได้ที่ จะขั้นต่ำเลยประมาณสี่เดือนนะแต่ว่าผมคิดว่าผมจะหมักไปเรื่อยๆสักหกเดือน แป๊บนึงนะครับ เอาละฮะทีนี้ก็ <coughs> คลุกข้าวคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ <coughs> ทีนี้ครับ ก็คือขั้นตอนของการ ใช้เวลาในการ หมักหรือบ่มเขานะครับอีกสี่เดือน ถึงจะมาเปิดดูอีกทีนะครับงั้นคลิปนี้ รออีกสี่เดือนเจอกันนะครับผม แล้วครับสวัสดีครับถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องจัดการนะครับ กับ ปลาร้าของเรานะครับหลังจากที่หมักไปถึงใช้เวลาระยะเวลาประมาณ หกเดือนกว่าๆนะ เพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการหมักบ่มนะครับก็คือเป็นปลาไอ้ปลาร้าที่ผมทำกันเองกับพี่ชายนะครับช่วยกันขอดเกล็ดช่วยกันทำแล้วก็หมักในสไตล์ของ เอ่อบ้านผมแต่ว่ามีพิเศษนิดหน่อยก็คือใช้น้ำปลาในการช่วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาเปิดกันเลยครับ อ่าละเปิดเลยฮะ เก็บไว้นานเอ่อให้พ้นแสงแดดแล้วก็ ระวังพวก เอ่อแมงวันนั่นนะครับ ไม่มีหนอนขึ้นแน่นอน พอเราเก็บไว้ในบ้าน <laughs> นี่ครับ โอ้โหอยากให้ชมแบบ เอช ดี อะฮะ เอาละครับหมักบ่มได้ที่แล้วครับผมทีนี้ก็จะตักให้ดูแล้วนะ อือหือกลิ่น กลิ่นจวนมากอะ เอาละลองตักดูสิ อือหือกลิ่น ต้องยอมรับว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นปลาร้านะฮะไม่ใช่กลิ่นแบบ ไม่ได้กลิ่นเหม็นนะเพราะว่ามันไม่ได้เน่าอ่ะ คือเขาเรียกอะไรวะ เน่านั่นแหละ โอ้ตาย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 พ่อเอ้ย นี่ ก็คือหมักบ่มจะได้ที่มันก็จะมีกลิ่นทั้งกลิ่นความเค็มกลิ่น ข้าวคั่ว แล้วก็ก็คือกลิ่นปลาร้านั่นแหละครับ นี่เห็นไหมฮะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยที่ผม ทำความสะอาดกับเฮีย โอ้โห อื้อหือกลิ่น นี่ฮะ โอ้น้ำลายแตก ปลาแบบนี้ทำแจ่วดิบอร่อยมากจริงๆ อื้อหือหอม จะพูดคำว่าหอมจะถูกไหมเนี่ย <laughs> โอเค ก็มันไม่เหม็นนะ อุ้ย อื้อหือ พอดีไปเจอไหเล็กๆจากที่ เฮียสวัสดิ์ก็ซื้อไอ้เฮียส่งก็ซื้อนี่ครับ อุมาฝากก็เลยทำปลาร้าซะเลย อื้อหือน่าสนใจอ่ะ ตักมาเยอะทำไมเนี่ย ตักให้ดูนะฮะ เอาเป็นว่านะครับ เนี่ยครับ ปลาร้าที่ทำน้ำลายแตก <coughs> ปลาร้าที่ทำครับงวดนี้นะครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยจริงๆนะครับ การหมักก็จะใช้เวลาสั้นหน่อยก็คือสักห้าเดือนหกเดือนก็กินได้แล้ว นะครับ และการหมักก็ง่ายๆครับ ก็คือทำปลาล้างปลาให้สะอาด คลุกเกลือ หมักเกลือไว้สักห้าวันเจ็ดวันหรือสิบวันก็ได้ไม่ผิด และที่เหลือก็พอเกลือได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาเคล้ากับ ข้าวคั่ว ส่วนรายละเอียดและส่วนประกอบหรือปริมาณเดี๋ยวผมเขียนให้ดูในใต้ ในใต้คลิปนะครับ จริงๆไม่ยากนะ ผมอาจจะเพิ่มเติมนิดหน่อยด้วยความเป็นความคนที่ สรรหานะ ก็คือเติม เอ่อเติม น้ำปลาลงไปนะครับ เพราะน้ำปลาก็มีความเค็มนะครับ แล้วก็ไปช่วยให้เขานะครับ เป็นปลาร้าที่มีน้ำเยอะหน่อยนะครับ ทำยังไงก็จะเป็นปลาร้าที่แห้งๆ แล้วทีเนี้ย ปลาน้ำเยอะๆเนี่ย กับข้าวคั่วเนี่ยครับ มันก็จะช่วยกันทำให้ปลาเนี่ยครับ นุ่มเร็ว แล้วก็ เขาเรียกอะไรได้ที่เร็วอ่ะ แล้วกินได้เร็วนะครับ ปลาร้าเนี่ยครับเป็น เป็นวิถี ที่เขาเรียกอะไรนะ เป็นวิถี เป็นวิธีการ ถนอมอาหารประเภทหนึ่งนะครับ มีหลายๆภาคที่ทำทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ไม่ภาคใต้ทำป่ะนะ ก็น่าจะทำแหละ ปลาร้าปลาดุกเลยเนี่ย เห็น เห็นอยู่ เนี่ยครับ แล้วก็หลายๆที่ก็อาจจะมีวิธีทำแล้วก็สูตรเนี่ย อาจจะไม่ได้เหมือนกันแบบเป๊ะๆนะ อาจจะมีการ แต่ง ปรับแต่งได้บ้าง แต่สุดท้ายก็คือการถนอมอาหาร ปลาร้าที่ดีควรจะหมักไว้หกเดือนขึ้นไปครับ ก็หลายๆสิ่งก็คือมันจะได้ได้ที่ด้วยแล้วก็ไม่มีเรื่องพยาธินะครับ อ่าละของหมักของดองการถนอมอาหารแบบนี้ อยาก ไม่อยากจะจับให้ดูแต่ว่าก็เกรงใจกูขี้เกียจล้างมือ เนี่ยฮะ ตัวน้อยๆแบบเนี้ย ใส่กับส้มตำนะอื้อหือที่สุดอ่ะ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ขั้นตอน คลิปนี้ต้องรอเวลานานเลยล่ะครับ เพราะว่ารอกว่าจะบ่มได้ที่หมักบ่มได้ที่ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมา ไม่ผิดหวัง ไม่มีกลิ่นเหม็น นะครับ เพราะว่าเราเอาหัวปลาออกไปแล้ว ปลาร้าโหน่งปลาร้าบางสูตรก็อาจจะมีกลิ่นที่ต่างออกไปนี่ก็เราก็เราไม่ว่ากันนะ เพราะว่าทุกสูตรเนี่ย พอปรุงสุกแล้วอร่อยหมดจริงๆ <laughs> งั้นเอาเป็นว่านี่ครับ เอ่อขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เมนูหมักปลาร้ากินเองนะครับ ถ้าหากช่วงไหนปลาเยอะๆ ก็ทำกินเองได้บ้างนะครับ จะได้ รู้สึกว่าปลอดภัย แต่นานนะกว่าจะได้กินน่ะ ขั้นต่ำหกเดือนเชียว งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเสร็จแล้วครับ ครบแล้ว กับ วิธีการทำปลาร้าสไตล์ของผมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ลองนำไปใช้ดูนะครับ ปลาร้าสูตรนี้จะได้น้ำปลาร้าเยอะหน่อยนะ เพราะว่า ใช้น้ำปลาในการช่วยหมัก งั้นวันนี้นายแทนขอตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไร ดีๆ เดี๋ยวนั้นจะมานำเสนอต่อนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม แต่วันนี้นายแทนลาแล้วครับ สวัสดีครับผม